สวัสดีครับ ผมซีเกมนะครับ ทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินแปลงสวย ราคาถูก ติดถนน2ด้าน และติดคลองน้ำสาธารณะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ 23 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวา แปลงที่ดินจะอยู่ติดกับถนนสาธารณะ2ด้าน คือทางด้านทิศใต้จะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตหน้ากว้าง 165 เมตร และทางด้านทิศตะวันออกจะอยู่ติดกับถนนหินคลุก ยาวติดถนน 290 เมตรครับ สำหรับทางด้านทิศตะวันตก จะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะ ยาว 145 เมตร มีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปี ถนนคอนกรีตหน้าแปลงที่ดินกว้างประมาณ 6 เมตร เป็นทางเชื่อมระหว่างบ้านกุดหัวช้าง และบ้านหนองสแก ที่ดินของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่บ้านกุดหัวช้าง ตำบลโนนค่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาครับ มีหม้อแปลงไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราแล้ว สามารถดึงเข้ามาใช้ได้เลยนะครับ สำหรับน้ำประปา สามารถต่อท่อประปาจากหมู่บ้านเข้ามาได้เลย หรือจะเจาะบาดาลขึ้นมาใช้ก็ได้ น้ำบาดาลจะเป็นน้ำจืด มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูง น้ำไม่ท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 237 เมตร อยู่ห่างจากหมู่บ้านมาประมาณ 200 เมตร ห่างจากถนนมอเตอร์เวย์โคราชบางปะอิน ทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 มาเพียง 2.7 กิโลเมตร ห่างจากเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมนวนครมาประมาณ 13 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวน ทำสวนผลไม้ ทำบ้านจัดสรร จัดล็อกแบ่งขาย หรือซื้อเก็บไว้ทำกำไรต่อได้ โดยพื้นที่บริเวณใกล้เคียง จะซื้อขายกันอยู่ที่ไร่ละ 350,000 บาท ถึง 450,000 บาท แปลงนี้ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะครับ ต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 250,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้อีกนะครับ ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่งครับ เดี๋ยวจะให้คุณภาคินพาชมในภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ดินแปลงนี้กันนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ อยู่ติดกับถนนสาธารณะ2ด้านนะครับ อยู่ติดกับคลองน้ำนะครับ อีกหนึ่งด้านนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับ จะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะนะครับ ยาวนะครับ ตามถนนเลียบคันคลองนะครับ ไปประมาณ 145 เมตร ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับ คลองน้ำบริเวณนี้จะมีความกว้างประมาณ 8 เมตรนะครับ มีน้ำในคลองนะครับ ใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปี แปลงของเราจะเป็นไร่อ้อยนะครับ บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ยาวไปจนถึง เสาไฟฟ้านะครับ ทางด้านทิศใต้นะครับ จะอยู่ติดกับ ถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้านนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับ อาจจะอยู่ระหว่าง บ้านหนองสแกนะครับ กับบ้านกุดหัวช้างนะครับ ด้านนี้ตรงไปจะเป็น หนองสแกนะครับ มีไฟฟ้านะครับ ผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับถนนคอนกรีต กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ ตัวถนนกว้าง 5 เมตรนะครับ ตรงไปนะครับจะเป็นโรงเรียนบ้านกุดหัวช้างนะครับ ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ 500 เมตร อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบล โนนค่านะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้นะครับ ด้านทิศใต้จะมีหน้ากว้างนะครับ ติดถนนนะครับอยู่ที่165 เมตรนะครับ ยาวไปจนถึงบริเวณสี่แยกด้านหน้านะครับ ที่รถกำลังวิ่งมานะครับ บริเวณนี้จะเป็นต้นก้ามปูใหญ่นะครับ อยู่หน้าแปลงที่ดินของเราจะเป็น ที่ไร่นะครับ เป็นไร่อ้อย มีหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ อยู่หน้าแปลงที่ดินของเราพอดีเลยนะครับ แปลงนี้นะครับจะมีลักษณะก็คือ แปลงที่ดินจะ slope นะครับ จากด้านท้ายทิศเหนือนะครับ ลงมายังบริเวณ ทิศใต้ที่ผมยืนอยู่จุดนี้นะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ กว้างมากเลยนะครับ กว้างประมาณ 6 เมตรนะครับ ตัวถนนกว้าง 5 เมตร ห่างจากหมู่บ้านมาเพียง 200 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นบ้านกุดหัวช้างนะครับ ห่างจากตัวโรงเรียนมา 500 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีถนนนะครับ ยาวตามแนวเสาไฟฟ้านะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ยาวไปจนสุดแนวไร่อ้อยของเรานะครับ ยาวติดถนนอยู่ที่ 290 เมตรนะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ มีโฉนด2ใบนะครับ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน เนื้อที่รวมเกือบ 24 ไร่นะครับ เนื้อที่ตามโฉนด 23 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวา อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพลงมา 18 กิโลเมตรนะครับ ห่างจาก ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ทางหลวงพิเศษหมายเลข 6 นะครับ 2.7 กิโลเมตร นี่นะครับ แปลงที่ดินของเราจะเป็นไร่อ้อยนะครับ ปัจจุบันเจ้าของที่ดินนะครับ ให้ชาวบ้านนะครับ ทำเป็นไร่อ้อยนะครับ เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับ เข้าออกสะดวกมากนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเราจะมีหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ อยู่หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงนี้สามารถมา จัดล็อกแบ่งขายได้นะครับ หรือจะมา ทำบ้านจัดสรรนะครับทำบ้านสวนทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ อยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านมาประมาณ 200 เมตร นี่นะครับ ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนนะครับ ดินร่วนปนทรายนะครับ ดินดีนะครับ ซื้อเก็บไว้ทำกำไรต่อได้เลยนะครับ ถนนกว้างมากนะครับ บริเวณนี้จะเป็น ช่วงสี่แยกนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้จะเป็นทางด้าน ทิศใต้นะครับ แปลงของเราจะอยู่ติดถนนทางด้านทิศใต้ 165 เมตรนะครับ อยู่ห่างจาก ถนนวงแหวนนะครับ ถนนวงแหวนตัดกับถนน 2068 นะครับ เส้น โนนไทยขามทะเลสอนะครับ มาประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนหินคลุกนะครับ หน้าแปลงที่ดินของเราจะอยู่ติดถนนทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เป็นถนนหินคลุกนะครับ ยาวตามแนวเสาไฟฟ้าไปเลยนะครับ เสาไฟฟ้าจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรานะครับ ยาวไปอีก 290 เมตร นี่นะครับ ถนนคอนกรีตจะอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับ ด้านนี้ก็จะเข้าไปยังตัวหมู่บ้านได้นะครับ แปลงของเราจะอยู่บริเวณหัวมุมพอดีนะครับเนื้อที่เกือบ 24 ไร่นะครับ นี่นะครับจากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณหัวมุมตรงทางแยกนะครับ ตรงเข้าไปจนถึงคลองน้ำที่อยู่บริเวณรถคันสีขาวของเรานะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้อยู่ห่างจาก โรงพยาบาลเทพรัตน์นะครับนครราชสีมาประมาณ 19 กิโลเมตร ห่างจากตลาดเซฟวันโคราชนะครับ 28 กิโลเมตรนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ